สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจซื้อขายบ้านทรายทองนะฮะ จังหวัดสระบุรีนะครับก็เปลี่ยนชื่อเพจแล้วนะครับเป็นซื้อขายบ้านทรายทอง นะปกติจะใช้ชื่อเพจว่าซื้อขาย บ้านสระบุรีนะฮะหรือว่าลพบุรีอะไรบริเวณนี้นะครับ ผมคิดว่ามันยาวไปนะก็เลยเปลี่ยนเลย ครับ ง่ายๆเลยครับวันนี้ก็ พามาชมบ้านแฝดนะฮะก็ พิกัด ซอยวัดชุ้งนะฮะอำเภอเสาให้นะจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เป็นบ้านแฝดนะฮะผมก็พามาชมบ้านเป็นบ้านมือสองนะฮะสำหรับ ตรงนี้นะครับเป็นบ้านมือสองขนาดก็ ประมาณ พื้นที่54ตารางวานะฮะ ครับ ด้านหน้านะให้ดูด้านหน้าก็ จะเป็นถนนกว้างครับจอดรถได้ด้านหน้าได้นะครับสังเกตได้นะครับ ครับส่วนด้านหน้า ทางออกเข้าไปจากปากซอยก็ประมาณ200ถึง300 เมตรนะฮะครับก็จะเข้ามาถึงตัวบ้านนี้ได้นะครับ ครับสำหรับบ้านเลขที่นี้นะครับก็ใครเข้ามาดูก็ประมาณอยู่บ้านเลขที่ 89/4 นะฮะอยู่บ้านเลขที่ 89/4 นะฮะก็เข้ามาดูได้นะครับ ทางเข้ามาก็สะดวกนะฮะดูนะครับ มีทางเข้าสะดวกนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวบ้านก็ ไม่ถึงกับ โทรมนะฮะ ไม่ใช่บ้านเก่ามากนะครับ